เกิดอะไรขึ้น ทำไมนะคะ ศิลปินในวงการแห่โพสต์ถึงฮักแพงวรัญญาภรณ์ เรียกได้ว่างานนี้สนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะศิลปินหลายๆคนออกมาโพสต์ถึงฮักแพงวรัญญาภรณ์กันแบบรัวๆ จะโพสต์ถึงเรื่องอะไรนั้นและเป็นใครกันบ้าง เดี๋ยวสาวไอจะอัปเดตให้ฟังค่ะ เพราะศิลปินหลายๆคนออกมาโพสต์ถึงฮักแพงวรัญญาภรณ์กันแบบรัวๆ จะโพสต์ถึงเรื่องอะไรนั้นและเป็นใครกันบ้าง เดี๋ยวสาวไอจะอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นสาวไอขออัปเดตผลงานน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์กันก่อน ซึ่งสำหรับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เองนะคะ ได้เดินทางไปรำถวายพ่อปู่ศรีสุทโธและก็คุณย่าปทุมมาที่คำชะโนดอุดรธานี ซึ่งสาวไอเองก็ไม่แน่ใจว่าน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นั้นได้ขอพรอะไรไว้กับคุณปู่คุณย่านะคะ ท่านเอาไว้แล้วสมปรารถนาสิ่งที่น้องขอเอาไว้ น้องเลยได้มาลำแก้บนท่านหรือเปล่า แต่สิ่งที่เห็นแล้วก็โฟกัสนะคะพี่น้องคะ น้องสวยมากกับลุคในวันนั้น และลำออกมาได้สวยจริงๆเราหลายๆคนจะทราบกันดีนะคะว่าน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์มีความสามารถในการแสดงเรื่องรำเรื่องร้องเรื่องเต้น เพราะน้องเองก็เรียนนาฏศิลป์มาลำสวยลำเก่งร้องเพลงก็เก่งเต้นก็เก่งอ่ะพี่น้องคะก่อนจะมาพูดนะสาวไอขอเปิดคลิปนี้
อันฟุ้งขาห้องเฮียงมาบังห้องมาแล้วยอ อันฟุ้งขาห้องเฮียงมาบังห้องมาแล้วยอ
อืมพี่น้องขา สำหรับคลิปนี้พี่น้องขาน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ได้ปล่อยเอาไว้ในเพจ Facebook ส่วนตัว ซึ่งบอกเลยว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำค่ะ เข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลย บอกว่าโอ๊ยขนลุก เมื่อมองไปที่ต้นไม้กับท่ารำของฮักแพงงดงามอ่อนช้อยมากลูก ขนลุกลำอ่อนช้อยสวยงามมากลูกดังๆปังๆรำสวยมากลูก สวยงามมากๆเลย ความสามารถรอบด้านจริงๆเด็กคนนี้น้องมีความสามารถมาก พี่น้องคะ คือบอกเลยว่าคอมเมนต์เข้ามาชมน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เยอะมาก บอกว่าน้องทั้งเก่งทั้งสวยลำเก่งความสามารถรอบด้าน บางคนเนี่ยก็เข้ามาอวยพรน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ จะทำอะไรก็ขอให้น้องสมหวังนะคะ สมปรารถนาสิ่งที่ตนเองตั้งเอาไว้แล้วก็คิดเอาไว้ ซึ่งบอกเลยว่า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำรักแล้วก็ชื่นชมเด็กคนนี้ เพราะเด็กคนนี้นะคะเป็นเด็กที่อย่างที่บอกเลยมีความสามารถนะคะ เป็นที่รักของ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ ทุกๆคนด้วยรวมไปถึงศิลปินพี่น้องคะที่ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ถึงน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เพราะน้องเองนั่นแหละอย่างที่บอกเลยว่าน้องเป็นคนที่น่ารักน่ารักกับ เอฟ ซี แฟนคลับน่ารักกับเพื่อนร่วมงานน่ารักกับศิลปินด้วยกันเองเพราะขนาดศิลปินด้วยกันเองยังออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ถึงน้องฮักแพงแบบนี้อย่างล่าสุดนะคะศิลปินท่านนี้นะคะบอกเลยว่ามีชื่อติดเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดด้วยออกมาโพสต์ถึงฮักแพงวรัญญาภรณ์บอกว่าลงเซเว่นแต่เจอพี่สาวฮักแพงวรัญญาภรณ์นั่นก็คือน้องอาอายสกุณพรนะคะลูกสาวเสียงวิหกซึ่งน้องอาอายเองบอกเลยว่าน้องเองเนี่ยก็มีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังมี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ที่รักแล้วก็คอยสนับสนุนนะคะน้องอาอายเยอะมากจริงๆพี่น้องคะด้วยความน่ารักของน้องอาอายสกุณพรเสียงร้องการแสดงบนเวทีเหล่านี้นี่แหละค่ะทำเอามัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำแล้วก็ผลักดันน้องเสนอรายชื่อน้องนะคะจนน้องเองมีชื่อเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยน้องเองทั้งโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงยังเอ็นดูพี่ฮักแพงวรัญญาภรณ์แสดงว่าทั้งคู่เองนะคะก็มีความน่ารักมีมิตรไมตรีต่อกันอาจจะรู้จักกันแล้วก็เห็นกันอยู่บ่อยครั้งซึ่งสาวไอเองก็ไม่แน่ใจนะว่าทั้งสองคนนะคะรู้จักกันเป็นการเป็นส่วนตัวหรือเปล่าแต่เคยเห็นทั้งสองคนเนี่ยมีรูปคู่มีเฟรมคู่ด้วยกันทั้งน้องอาอายแล้วก็น้องฮักแพงบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งเก่งทั้งน่ารักไม่ใช่แค่น้องอาอายนะคะที่โพสต์ถึงพี่ฮักแพงยังมีศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ถึงพี่ฮักแพงเหมือนกันนั่นก็คือน้องนะคะต้าเวฟเสียงวิหกบอกว่าลงไปเข้าห้องน้ำเจอคนน่ารักอีกละฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะซึ่งนะคะน้องต้าเวฟเองก็เป็นศิลปินของเสียงวิหกที่เสียงดีน่ารักขี้เล่นเนาะพี่น้องขาก็เริ่มมีกระแสเริ่มมี เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนกันแสดงว่านะคะศิลปินหลายๆคนนะคะก็เอ็นดูน้องฮักแพงเหมือนกันไม่ใช่แค่ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำที่เอ็นดูน้องเนาะศิลปินในวงเองก็รักแล้วก็เอ็นดูฮักแพงวรัญญาภรณ์เหมือนกันเนี่ยน้องก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณครับไม่ทักหนูเลยเห็นหนูแต่งหน้าอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะระหว่างศิลปินต่างวงต่างค่ายซึ่งทุกคนทำงานคนละวงเนาะแต่ว่าน้องเวฟกับน้องอาอายเนี่ยอยู่วงเดียวกันแต่น้องฮักแพงอยู่อีกวงหนึ่งก็เป็นมิตรไมตรีระหว่างศิลปินต่างค่ายต่างวงเราก็ชื่นชมนะคะเด็กทุกคนเลยซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นหมอลำ new gen มีทั้งความสามารถรอบด้านเก่งเสียงดีน่ารักแบบนี้ล่ะทำเอามัดใจ เอ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ เพราะด้วยนะคะทั้งสามคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องฮักแพง น้องเวฟ น้องอาอายก็เป็นศิลปิน New Gen เพิ่งก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนี้ไม่กี่ปี แต่แต่ละคนเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมี เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุน ผลงานทุกคนนะคะไม่ได้หยุดพัฒนาตนเอง ตั้งแต่เข้ามาในวงการนี้ เด็กๆเหล่านี้พัฒนาตนเอง จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ แล้วก็มีความสามารถรอบด้าน อย่างเช่นน้องฮักแพงเองก็เช่นเดียวกันค่ะ รำก็เก่ง เต้นก็เก่ง ร้องก็ดี ทำไมนะคะจะไม่มี เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุน เพราะน้องเก่งแบบนี้แหละ ทำให้เนี่ยแหละมัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ น้องอาอาย น้องเวฟ รวมไปถึงน้องฮักแพงวรัญญาพร พี่ไอเองชื่นชมนะคะสำหรับคลิปลำของน้องนะ พี่ไอชอบมากเลย เพราะพี่ไอเองนะคะก็นับถือพ่อปู่ศรีสุทโธแล้วก็ย่าปทุมมา เพราะทั้งสองท่านนะคะ พี่น้องคะถ้าได้ไปกราบสักการะท่านสักครั้งเนี่ยไม่ว่าจะขอพรอะไรท่านก็ดลบันดาลให้เราได้เสมอ สาวไอเองก็เคยมีโอกาสเดินทางไปขอพรแล้วก็ไปไหว้ทั้งปู่แล้วก็ย่า และก็ได้เรื่องราวดีๆกลับมาอ่ะพี่ไอเองก็ขอให้น้องฮักแพงวรัญญาพรไปรำถวายปู่กับย่าครั้งนี้ก็ขอให้น้องเจอสิ่งดีๆ ขอให้น้องมีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังมี เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่รักมากขึ้นทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ